สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวสุปนีสิลงเลาะตลาดสิพาพี่น้องลงตลาด วันนี้จะพาลงตลาดเดินเที่ยวตลาดบ้านคันธจารเมืองไซภูทอง จักสิได้หยังกินพี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งซื่อๆบ่ได้ซื้อหยังกับไปเบิ่งซื่อๆ <coughs> ไปกับหัวหน้าเรานั่นเอง สาวเอื้อยบ่าวบอย มาบ้านสาวสุปนีพี่น้องมื้อนี้ คนสวยเหมือนเดิมเลยนะ
งามคือเก่า
งามคือเก่าโอ้ยงามคือเก่าพี่น้องจ้า จักสิมีหยังกินเนาะยังเว้นอยู่ได้
โอ้ย เขามาหลายแล้วเด้อเอื้อย
เจ้าบอกเขาเจ้าตาลายแล้วบ่จ๊ะ มาซื้อหมักสมให้นางฟ้า เออเสือผาลายมือนี้นะ ฮ่าหัวหน้าเฮาคือเพิ่นสิไปดำนาเกี่ยวเขา <laughs> หัวหน้าหันมาดู ว้าใส่หมวกอย่างดีพี่น้อง ใส่ย้อนยางย้อนมันแดด ไม่ยังมาแย่งอันนี้นะบ่เสือซ่อนนี่บ่
แต่คือในเฮ้ย
สาวเอ้ยเสื้อเกงในเสื้อเสือซ่อน <laughs> ชื่อเสือซ่อน อ้า
มันปิ่นหัวลมเลยนะเฮ้ย
เสือมีตัวงามๆเนาะ สวยไหมสวย
น้ำเอิร์กมา
อ่ะ เอาสักตัวไหม อ้าบอกว่าที่ได้เสืองาม
ถ้าเป็นผู้หญิงนะบ่หนูซื้อแล้วแบบนี้นะ
จะมาคือแท้อ้วน
ถ้าหนูเป็นผู้หญิงนะหนูซื้อแล้ว
จะมาคือแท้
อันนี้หนูเป็นกระเทยหนูใส่บ่คือ
อันนี้นะบ่ เอ้ยน่ะใส่คือบ่คือ ป้าโฉมมึงนี่
ชุดเท่าไหร่นี่ ชุดเท่าใดบ่
สุดเท่าไรยายแม่ค้า แม่ค้าก็บ่ได้เบิ่งลูกค้าเลย ค่าแต่นั่งรับ ร้อยหนึ่ง ของไทยบ่
เอาเลยบ่ลูกเอาเลยเนาะ
โอ้
บ่ต้องกินลูกชิ้น
เอาคือบ่ซื้อไปฝากไอ้เทพไทยน้ำแหน่เอาผู้เดียวก็เป็นบาทนี่ ป้าพอเพิ่นซื้อให้พี่น้องได้เสือตัวหนึง แย่งเบิ่งเสือส่งให้ยายกันเด้อ ซื้อ ซื้อส่งให้ยายแก้วออกว่า อีแม่อีแม่เราสั่งเฮาไปไปมุกเมื่อวานนี่ซื้อส่งมาให้กูเด้อนางเราอะลืม เดี๋ยวเฮาไปรออยู่พุ่นก่อนแล้วเฮาสิมาเบิ่ง บ่แล้วดอกสิซื้อ ซื้อให้ยาย เดี๋ยวมีเสือผาลายอีหลีพี่น้องมานี่ อ่า เฮ้ยเอายังเอาเสือผาบ่ ผู้ได้สู้แต่ละคนจับนะคือเราได้ เฮ้ยคือโตอีหลีเฮ้ยโตขาว เอาแน่เถา โตผู้งามนะ เออเอ้ยโตก็สูงอยู่เอาละ
โอ้ เป็นงามสุดนี่มันหักสีอย่าง
เฮ้ยมันสีคือโตอะไรไหม
นี่งามอันนี้เอ้ย
เออเอาไหมเออเอื้อยใส่ขึ้นตัวนี้นะ ใส่ได้อะไรนั่นนะ
รู้บ่มักคามันบางบ่มักใส่คาบาง
มันหนักคาบานนะบ่มาคาบาน เอาล่อล่อเขาจะเป็นผู้ถ่ายน้ำก้น <laughs> เป็นผู้ถ่ายน้ำก้น
จีแม่งขนุนสิบพัน
อ่าสิพันบ่อยนะ
เออเก้าบาท
สมาโดคูแต่เศร้าบาทพี่น้องมาเด้อมาซื้อเด้อ เอา
ไม่ไม่มกหา
หัวหน้าเฮาน่ะสัตว์ซอยหอดพุ่นเลย กับลูกชายเพิ่น พ่อเพิ่นมา
เออมากเลยใส่รถเลยนอลาว
เอายังบ่ไปอยู่บ่ยาย
อยู่
ลงมาก่อนหมู่ยังบ่ไปอย่าไปโรงพยาบาล
บาท
คันปลาเพียเฮาเอาแล้ว มันไม่เพียเลยมันเป็นปลามาบานมันพิษพยาธิพี่น้องเอ้ยปลาบาน ได้แล้วก็หูจักได้มาซื้อของ มาซื้อของอาเพิ่น
เดี๋ยวนะคนนี้ทางไหน
เอาไหม สิซื้อหยังดีอ่ะพี่น้อง
ซื้อเถอะแม่คุณเอื้อยซื้อเถอะแม่ โหนี่กล้วยนะ อุ้ยสิไปหาแนวพิษกระเพาะนะ <laughs> มันมีวีเดียวนี่บ่มากล้วยนะ
แม่นหมดตลาด
หมดในตลาดมีวีเดียว เอาอยู่บ่ กินกับเขาบ่ ขอบใจอีพ่อซื้อให้ เอายายเดี๋ยวลงมากินกับหมองเลยบ่
เจ้ามึงที่มึงว่าจะ
ข้าวปุ้นเฮ็ดเป็นทงเป็นทงทงละ
ไก่
มันมันโพดบ่
มันเป็นไก่พันธุ์มันเป็นปกตินะ
เออไก่บ้านตัวน่ะใช่แหละเออไก่บ้านอันนั้นนะไป
ก็จะแซ่บได้ไปให้
มาปิ้งไก่สิใช่แหละ มาสอบถามคนขายปิ้งไก่ก่อน ปิ้งไก่ยังยาย
ไก่ลาดจ้า
ปิ้งไก่ลาดไอ้บอยเมา
ไก่ตีบ่มีบ่
บ่มีไก่ตีเนาะมีแต่ไก่
เอาจะได้ไก่ตี
ปิ้งเท่าไรแบบนี้นะ
ข้าวพันลูก
สาวพัน ค่ะ มันมีแต่เนี่ยแพงๆเด้อจ้ะเด้อนะ
เพลงละเก้าพันพี่น้อง
ปิ้งละสาวพันสาวพันเด้อ สี่สิบบาทเงินบาทสามสิบบ่
แม่นบ่
<laughs>
ไว้ว่าเงินบาท
เงินบาทสามสิบบาท สี่สิบบาท
เงินบาทสี่สิบ
ว้าวว้าวว้าวลดให้ยายแล้วยังยังนำบ่ว้าวนำอยู่ สี่สิบบาทพี่น้อง ปีกนี้สี่สิบบาท
มันกินอะไรอันนี้นะ
หัวหน้าห้าแล้วเราอยากกิน
เออ เอาสิเห็นได้ในสัตว์ตานได้
เรื่องอันนั้นแม่จะสิกินนะ
จะปิ้งไก่ <laughs>
ปิ้งไก่ไม่ผิดกระเพาะดอกกินได้ มันบ่ได้ผิดกระเพาะดอกค่ะ
ราคาเดียวกันบ่นี่นะ
เออ
เอาตัวนี้ก็น้อยกว่าปานนี้
บ่ได้อันนี้
นะ
เอาแม่นบอก
สามบาท
ตัวได้สิบตัวได้สิบพันนะ
เออ
บ่ม้วนขามันได้สะ
ม้วนขามีแต่สาว
ขากะเศร้าบาทหรือเศร้าพัน
เก้าพัน
เออสาวพันเอาตัวนี้หัวหน้า สาวพัน
เออ
สาวพันเบิด น่ะ
นี่ตัวนี้ไม่เอา
อันเศร้าบาทนะมีแต่ตีนกับกันหัวมันนี่นะ กับใส่มันนี่นะ
เท่าไหร่ เอาตัวนี้ก็ได้ หามันแม่
ไปหย่ำกินดิดอก
แมวเลย
พี่นะมาเอาตัวนี้มันมีซีนนี่ นี่เดี๋ยวเอาตัวนี้เดี๋ยว
มันมีสิ่งจริงแต่ว่ามัน เอาตัวใดดี
นี่ขามัน นี่
ขามันน่ะเท่าใดเกาะ
เออตัวนี้เขา
ซ้ำกัน ซ้ำกันบ่
แม่น
เขาจะเอาอะไร
ราคาเดียวตัวน้อยเนาะยายไก่นะมันใหญ่บ่ทันบ่จัก
บ่แม่นมันเป็นไก่แจ้
เออ
ไก่แจ้ อันนี้มันได้กินได้หลายหัวหน้าเอ้ย สิ เพิ่นยังเลือกบ่เป็นบ่ว่าจะสิเอาโครงมัน โครงมันเด้ซะ
บอกขามันเท่าใด
นี่เด้ยังสองขานี่ ถ้าเอาสองขานี่ก็ได้ ขาละสามพัน
เออ
ถ้าเอาเหอะขามันสองอันนะ
อันนี้สุกแล้วนี่ เอาตัวนั้นแล้ว
หัวหน้าสิกินไก่พี่น้องเอ้ยมานี่ กินปิ้งไก่ กิน ที่อะไรที่มันสุกแล้วที่เขาทำให้แล้วล่ะกิน วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ต้องหากินแนวที่มันสุกแล้ว
อันนี้เอ๋ย คิดว่าคิดว่าเป็นไก่พันธุ์
บ่ไก่ลาดขั้นไม่ใหญ่นะ
อันไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เราบ่ได้ปิ้งไก่พันธุ์จักเทื่อ เรามีแต่ปิ้งไก่ลาด ไปหาซื้อเอาแล้วก็มา
บาทเนาะ
สี่สิบห้าสิบหกสิบ
บ่ได้มาปีรถลืมฮอดหลาย
แต่เฮิงแล้วเขาบ่เห็นเจ้านั่น เจ้าคือหย่า
บ่ได้ยาแล้วมันหาไก่บ่ได้
เออบ่มีไก่ ไก่นั้นน้ำนางแหล่อันนี้มันเห็ดขายนะลายแท้ๆแหล่ดวงพรนั่นมันด่านนะดิ หมู่เฮาได้ร้องเพลงนำกันนะ มันเห็ดไก่ขายนะ
เขาเรียกเขาใส่หัวอาหารมันไม่อร่อย
เออเอาแบบซุมเฮาเลี้ยงนี่บ่ปกตินี่ กินเท่านากินเอาแบบนั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวหมักใหม่มาให้ร้านก่อนเด้อ เอายังเลย โลนใดอันนี้นะ
ห้าสิบบาท
เอาถุงยางมาสิเอาโลหนึ่ง ชื่อนม แบบบ้านเรา นมเย็นชาเย็น อ้วนมึงเอาน้ำยัง เอาอยู่บ่
เอาน้
อันจักบาทไม่ใหญ่สิบบาทคือเก่าบ่ สิบบาท
ของใหญ่จัน
เศร้าเอื้อยเด้ถ้าสิเอาอยู่บ่
บาทเออ พัน
เอื้อยเอาบ่น้ำนี่เอื้อย น้ำยัง มาเลือกเอา
เอาน้ำนี้
โอ้ยมันบ่แซ่บน้ำขาวนั่นทำ
โอ้ยเขาน่ะมักน้ำอัดลมเด็กน้อย
โอ้ยบักเทพไทยฮะ
อืม
สไปอะไรมันบ่แซ่บนั่น มันแซ่บเพิ่นวะบักเทพไทยซื้อมานั่นนั่น
เออเด็กน้อยนั่น
แล้วแต่เขา
ตัวนี้บอก
ส้มสมเขาก็กิน เด็กน้อยนะเขามักน้ำอัดลมนี่เด้นี่เด้นี่เด้ตั้งอยู่นี่นะ
มันชื่อๆอยู่อันนั้นนะ
กินเพียงน้ำคือเขากินน่ะ
น้ำ
น้ำขาวแข็งแรงยังยังอยากอู้
คือน้ำซื่อ
จะน้อยแม่ค้าก็ลงเอาน้ำขวดน้ำเปล่ามาจ้ะ
ขายก็ลงให้อัน
ย าย
ยาย
ไม่ใหญ่แน่ว่าเราอะ
ยายหน้าลงขายให้อัน
กายให้ลูกอีกือๆกูคือถั่ว
ลูกอีปื้อมัน
ซื้อลูกชิ้นไปให้ ลูกชายก่อน
ใช่เอาลูกศิษย์ลูกค้าประจำ
กับหลาน
เอาขอบใจขอบใจ เฮ้ยเพิ่นเมื่อเลยนะค่ะกระปุ้นเองนะเฮ้ยนั่งดีนะ
ไปก่อน ทั้งกินทั้งอย่างยังหว่ามันโพดโพ โห เฮ็ดกระดุยกระดุยแหละชงนะสิแตกดากอีกเลย โหโอ้ยอ้วนเด้ย เปลี่ยนชื่อแล้วบ่ได้น้องการจังดีแล้วเพิ่นย่างบ่เป็น
ไม่มีหอนแอล
บ่หวานได้ได้กิน
<laughs> เพิ่นย่างเพิ่นย่างบ่เป็น บ่ได้ว่าน้องการได้บัด สิได้เปลี่ยนชื่อเอิ้นอ้วน
ไม่รู้มันเข่าวินหรือดึงแน่
<laughs> รถหลีกรถ หลีกรถแม่นางดู สำบายตายแท้เฮ้ยขาค้ำโตเท่า มันบ่ยอมมาขึ้นอีกขาค้ำมันน่ะ ขาค้ำมันก็บ่ได้ขาค้ำนำ ป้าเจ้าเอื้อยน่ะได้เพียงอันนั้นน่ะ คือช่วงหิวนักแท้
อันนี้ก็เป็น
เอามากระโพดก็ได้บ่ อีแม่น่ะซื้อน้ำไม้ เออคือถูกแท้ เอ้าเอ้ยคือบ่เห็นบ่ได้เบิ่ง ข้าแต่ถ่ายคือข้าแต่ถ่ายคลิปบ่เห็นเอามากระโพดพี่น้องเอ้ย เอ้ยทงละสิบพันหนึ่งอืมเบิดละบ่ไม่ใหญ่อยากว่าจักยายน่ะซื้ออันที่ยังเพิ่นซื้อน้ำเอยกัญญาน่ะซื้อซื้อมาซื้อน้ำไม้ต้มยายน่ะซื้อเออซื้อน้ำไม้อะน้ำไม้ดิบน่ะเพิ่นเอามาต้มเอาอีแม่เหอะซื้อน้ำไม้น้ำเอยกัญญามาต้ม <laughs> แนวเพิ่นซื้อนะเพิ่นซื้อน้ำไม้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยพูนเอ้าย่างแล้วแล้วก็สิมาขึ้นมะพร้าวได้ปะนี่มะพร้าวนะสาวไผ่อันเฮ็ดอันนั้นกินแหน่คันละเฮ็ดสิเห็นเฮ็ดอันเฮ็ดเป็นยาได้มันเป็นยาหมากไม้อันมะพร้าวหอมสิเฮ็ดใส่ยาแต่ตัวใดมันเนาะโตโตแซงนะกับแซงนี่ก็พอดีกินนี่โตกินเบิ่งมื้อนะแตกวืนๆเพิ่นแม่กินหมักตาลบัดนี้
เอาก็จะว่าหาเด็กบอกกันแม่ลุงกูบอก
ขึ้นมาแต่ตลาดไปกินหมักตาลนี่พี่น้อง
น้ำเต้าหู้ก็ยังฮ้อนดี
ว่าอย่าพาไปนะตอนที่ดี
พอมัน
เอ้า
แล้วเนาะ
เย็นแหละ
สดๆใหม่ๆบ่ได้เย็นได้น้ำเต้าหู้นะความร้อนยายน่ะจักอย่างหยังเฮาบ่จักเราอยากเฮาได้แต่หมักสม
แล้วว่า
กับเพิ่นได้น้ำมันมาว่าจะมาให้เจ้าร้านตื่นพอดีเลยบ่ได้ซื้อสองอัน
นะ มามาให้น้องดูดนี่ก็ลูกน้ำนะ
ไม่น้องกินน้ำแน่ลูกเงินลุงบอยซื้อน้ำนะ
อืมให้น้องกินน้ำแน่ลูก
แล้วน้ำแข็งจะมา
น้ำเต้าหู้นะมากินโหลดไม่แห้ง
เจ้าสิกินบ่
กินอยู่
กินลงไปซื้อเฮาบ่ได้ซื้อมาได้ของแต่เก่าเจ้าบ่มักคือว่าแม่นน้ำมวกเพราะว่า
บ่พอกูบอกว่าบ่ได้เว้าจักเทื่อ
ก็เลยบ่ซื้อจักเทื่อ
พ่อมึง
หายผู้เฮ็ดเลย
<laughs> คือน้ำมวกนี่ว่ะ
อายางขึ้นน้ำหมอกนะ
น้ำเต้าหู้ตะวัน
เสียหายผู้เฮ็ดเลย
น้ำมักนั่นเหรอน้ำมัน
น้ำตัวเรืองนี่ไง
น้ำถั่วเหลืองลงไปซื้อเอาคันอยาก
หมู่เราบ่ได้ว่าจักคำเนาะ
กินบ่ คันเจ้ากินก็ซื้ออีพ่อบ่เราบ่กิน
พ่อมึงเราว่าคือน้ำอันนี้
จะเอตะวันครับ
เด็กมันมีแต่กินเอาวันทิ้งใส่ปลาตังโก
กินนะลูกกินไหมลูก กินไหม
เอ้ยกินแน่บ่นะขอกินน้ำอ้าย
ขอกินน้ำอายอยากบ่
อ้ายก็บ่มาให้น้องสูตรนำแน่
ป้าไปซื้อมาโอ้ยดูดโกดโกด
เบิดเลย
เบิดพอแห้ง
เอามาเรียกเรือท้องหนึ่งนี่หันแม่ที่เบิ่ง
กินบ่กินได้บ่เนี่ยถืออยู่ได้สิบบาทอันนี้
เอามาน้ำแข็งมาวัดวัดเอาน้ำแข็งมาดู
กินโหลดห่อนๆนะ
เอาน้ำแข็งมา
กินแพงให้พ่อ
สาวเอื้อยสิเอามะพร้าวอีกแล้วค่ะได้ซะบ่ตัวนั้นนะฮะมันสิบ่อ่อนพอดบ่เอื้อยฮะก็ได้ว่าตัวพี่เฮาเอานะตัวนี้ก็เอาบ่ว่าหั่นนะแสดงว่ามันกินได้เบิดแล้วซะผู้ดีแล้วสิเฮ็ดยาให้อีไผกิน มันเจ็บสันหลังหั่นเด้เอาใส่กับอันหยังอ้ายเพิ่นเฮ็ดนะน้ำส้มใส่กันกับอันหินสมมีธงยางใหญ่ใส่บ่ละบาดนี้นะ คุณได้ถ่าเพิ่นปิดเอ้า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  เอาอุ้มเอาอันนี้หักอันนั้นได้แหละอันนี้นะมันเป็นปลาแห้งใส่บ่ได้ดอกปลาแห้งกับปลาแดกตอนอุ้มเอานั่นนั่นแหละอืมเอาอืมเอาอุ้มเอาอืมบ่ต้องให้ไผกินน้ำหอมมากินอยู่บ้านพออืมเอาอุ้มเอาโอ้ยเอามันมืดเด้อเอ้ยเอาหมุนอีกอีกอ่านี่เรียบร้อยค่ะเอาจากหมากสี่หมากค่ะวันไหนให้บอกอย่าเอาลายเดินเราว่าเรานัก <laughs> ผู้หิวไพ่รถคันเดียวเป็นบ่รถจักรพี่น้องเอ้ยมารถจักร
แทงกันนะแม่ลูก
เมื่อแล้วบัดนี้หัวหน้าจะกลับแล้วได้เต้ยได้ขอดผู้ใหญ่เอ้ยอืม
ไปแม่ไปกอดพ่อนะ
มานะแม่มาเพลงขอ
ไปแม่แพงพ่อนะ
ยังเมียนพักเขาบ่เบิด
มาสู้ให้บักตะวันไปได้ไปแม่ตะวันไปเลย
ไอ้การกสิเมื่อซะบ่
ไปแพงกลับขึ้นมาใกล้กินบ่
หืม ไปแพงซื่อๆมาแพงมาบ่ได้เอาเมื่อนำดอก
เออบ่ล่างสกปรก
อยู่ไกลกันกับช้างของเวลาเห็นกันก็หักเออ
เพิ่นได้เสื้อได้ชุดหนึ่งขอเพิ่นซื้อ
นักกีฬาคนไทยหมดเลย
อืมขอเพิ่นซื้อให้
นักกีฬาคนไทยได้เด้
เออ
เห็นแล้วผัดบนนี้ได้บัดนี้
เรียนแล้วเด้อ
น้อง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 
อยากได้คือกัน
หอมแก้มพ่อทำไมลูก
บ่มีมีสุดเดียวนี่ลูก
เขามาขายบ่
หอมแก้มพ่อทำแม่
มีสุดเดียว กลับแล้ว โอเคจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเป็นกำลังแรงใจให้สาวสุปนี
โทษเจ้าบริณาเลยล้างนอนกินเต็มปากเต็มคำมัน
กินอย่างเดียวบ่ลูกหลาแม่ เอาไปให้แม่มันเบิ่งก่อนมัน
นี่นะโอ๊ย
ย่ามหน่อไม้ออกแล้วล่ะจะเอาเถอะเอื้อยหาหน่อไม้นาง
คือมุมแต่หำ หลาแม่คือมุมแท้เถา
โอ้ยกินเลย
จะอะไร
แถวถวยหั่นแหละหักมัน
หน้าที่กินข่อยชนเบิด
สบายดีป่าลุงก็ลูกสบายดีป่า
หลายก่อน
หวยยังก่อหวยนี่นะ
ลุงสบายดีป่าลุงเด้อ
จาน
เออมากู้มันอยู่บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าแม่นี่แน่เด้อ
แม่ อยู่แถวตะพักหวยมันเป็นหน่อไม้
เยี่ยม
มีแต่
ให้
นาง
กินกับกินหลานน้อยก็ได้
ป้าแน่เด้
แต่ว่ายังบ่มี
อให้ไว้
มุมกับมุมพู
คนน่ะป้ากินป้าลงตลาดซื้อหมกสมมาให้กิน
มุมกับมุม
แซ่บบ่ลูกบ่
ขาแข็งมันก็มีแต่มุม
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายอ่ะไอเทพไทยก่อนเอาไอเทพไทยเขาบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายจ้ะ บาย